Objective Charlie 1 is ours.
เอาเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมเรายังอยู่กับ Delta Force กันอีกเช่นเคยนะครับนะคุณผู้ชม ในการอัปเดต patch ใหม่เนี่ยก็คือว่ามีปืนอีกหนึ่งกระบอกนะครับที่เขาบอกว่าโดน nerf จัดๆเลยครับนะทั้งระยะ ทั้ง damage ด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับนะผมไม่ได้ทำเปรียบเทียบกับ patch เก่าไว้นะครับนะต้องมาดูครับว่ามันโดน nerf จริง ๆ หรือเปล่าครับนะเป็นปืนที่ผมโปรดปรานที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลยนะ M4A1 นะครับนะโอเคคุณผู้ชมไปดูส่วนประกอบของกระบอกนี้เลยครับว่าผมแต่งอะไรไปบ้างครับเนี่ยประมาณนี้เลยครับนะคุณผู้ชมคือผมอะเล่นกระบอกเนี้ยมาสักพักใหญ่แล้วแหละตั้งแต่แรกๆเลยนะแต่คือแค่ว่า ผมไม่เคยเอามานำอัดคลิปหรือลงคลิปเลยครับนะสำหรับกระบอกนี้คือเก็บซุ่มเงียบครับนะคุณผู้ชม stat ที่ผมได้ประมาณนี้เลยครับนะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย ระยะการยิงของ M4A1 น่าจะประมาณ30 ต้นๆหรือ30 กลางๆนะแล้วมันถูกลดระยะลงมานะครับนะ damage อะไม่แน่ใจว่า20 หรือ 22 นะก่อนหน้านี้แล้วมันเหลือ 20 ตอนนี้นะครับนะคุณผู้ชม แต่ สิ่งที่ผมใส่เข้าไปคือนี่ครับ ความนิ่งล้วนๆคุณผู้ชมเซตเนี้ยผมบอกเลย M4A1 เนี่ยยอดฮิตมากๆครับนะสำหรับตัวผมนะเท่าที่ผมมองแล้ว คนอื่นที่เขายกไปเล่นเนี่ยเขาใส่ประมาณนี้เลยครับนะคุณผู้ชม ส่วน calibrate ครับระยะมันสั้นใช่ไหมผมก็เลยจัดการปรับแต่ง ความเร็วของกระสุนที่วิ่งไปหาศัตรูเนี่ยให้ไวขึ้นครับนะจะได้ไม่เสียโอกาสครับเหมือนเราเพิ่มศักยภาพอีกทางด้านหนึ่งให้ปืนมานะครับนะลดระยะแต่เราเพิ่มความไวของกระสุนให้วิ่งเข้าไปหาครับ เอาว่ะคุณผู้ชมนะที่เหลือก็เน้นนิ่งเป็นหลักครับนะประมาณนั้นเลยครับโอเคโค้ดปืนประมาณนี้นะครับนะคุณผู้ชมไม่มีอะไรมากครับขึ้นอยู่กับ calibrate อย่างเดียวตอนนี้ผมบอกเลยนะจริงๆแล้วผมมี skin ปืนเนี้ยค่อนข้างเยอะนะคุณผู้ชมนะสีแดงสีขาวดำ สีดำสีชมพูสีขาวล้วนนะครับ ทีเนี้ยปืนสีเนี้ย skin เนี้ยผมใช้บ่อยมากครับคุณผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น skin นี้แล้วกันมันดูสะอาดตาดีครับนะคุณผู้ชมปะเน่เป็นไงล่ะ สวยสวยมีนะ สีนี้มันแบบค่อนข้างแบบสะอาดตาสุดแล้วคุณผู้ชมปะเราไปดูสนามซ้อมกันว่ามันจะนิ่งขนาดไหนครับสำหรับ M4A1 ที่ผมแต่งไว้ let's go เน่สวยงามตามท้องเรื่องครับคุณผู้ชมนะ ใส่เข้าไปครับ ได้อยู่นะครับผมติดกล้องอินฟราเรดไว้อยู่แล้วนะครับ แต่ไม่ติดกล้องข้างครับเพราะว่าไม่จำเป็นครับ ผมเล่นปืนเนี้ยตอนเวลาที่ผมยังไม่อัดคลิปนะคุณผู้ชมผมคิวได้เยอะมากเลยแต่ไม่รู้ว่าอัดคลิปแล้วเนี่ยจะคิวได้เยอะหรือเปล่านะคุณผู้ชมไปว่าแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับว่าสนามจริงนั้นจะโดนคิวหรือได้คิวครับ Let's go เอาว่ะคุณผู้ชมครับด่านเรือจะรอดไหมเนี่ย จะวิ่งเข้าถึงฐานศัตรูหรือเปล่าวะเนี่ย ไปครับ
Storm the beach and secure the front line.
เอาว่ะ ขับเรือซะด้วย
Move out.
ลุย ยิงเข้าไปเพื่อนอย่างนั้น ไม่โดนหรอก ไว้ใจพี่ได้ พี่เนี่ยคนขับเรือประมงเก่า โอ้โหโดนแล้ว โอ้โดนแล้ว ลง วิ่งเลยเพื่อนอุ้ย ฉีดยาโอ้โห เอาว่ะ โดนนะครับบอกเลยโดนนะครับ หาตัวก่อนหาตัวก่อน โอ้ไม่เฟี้ยวอ่ะมุมนี้ไม่เฟี้ยว ปุ๊บ โอ้ กว่าจะวิ่งถึงศัตรูตายก่อนแล้วทีเนี้ย อ้าวเข้ามาแบบนี้ก็ตุยดิครับเป็นไงคุณผู้ชม โหดปะล่ะผมบอกเลย ระยะแบบนี้ยิงโดนได้ยังไงครับ หมอขอหมอหน่อย มีไหม มีหมอไหมครับเนี่ยวิ่งมาวิ่งมา อย่างนั้นหมอ ไม่อยากเกิดใหม่โถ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  ขอบคุณครับในหมอกผมก็เห็นนะในควันผมก็เห็นแต่ผมยังไม่เห็นศัตรู มองไม่ชัดเลย เอาดิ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 เป็นไงคุณผู้ชมผมบอกแล้วว่ามันยังสุดนะครับ ไหนบอกว่า nerf ระยะวะ โกหกละมั้งแบบเนี้ย โกหกละมั้งดูดิทุกครั้งที่ขึ้นลำกล้องคือต้องคิวครับ ผมบอกแล้วมันมีดีในตัวไอ้กระบอกเนี้ย โอ้โหชิบหายไม่โดนเลยวะ อุ้ยโดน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 อยู่ตั้งหลายคนยิงแต่กูไอ้เวน ปุ๊บ อะไรอะไรโอ้โห เอาวะข้างๆก็มีข้างหน้าก็ต้องยิงแยกแยะไม่ออกครับ โหไม่มีหมอเลยวะหมอไปอยู่ตรงแถวนู้นหมดเลยเว้ย นี่เนี่ยสไนเหรอ <laughs> โอ้โห98 เมตรก็ยิงครับคุณผู้ชมเป็นไงผมว่าตัวเกมโกหกเราแล้วแหละมันไม่โดน nerf หรอกปืนเนี้ยผมบอกเลย ยิง nerf ยิงมีคนเล่นครับปืนนี้อะไรนอนอะไรเพื่อนนอนอะไร เอาว่ะ โหเปลี่ยน skin ปืนมานี่คิวยับยับ คิวยับยับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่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 อุ้ยหลบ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 ชิบหายแล้ว พยาบาลหมดด้วยโอ้ รอต่อไปรอให้เลือดเพิ่มก่อน นี่เนี่ยเอา <laughs> โอ้โหด้วยความลนแถวบ้านเรียกลน นี่นี่เอาดิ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 เออเอาดิ มันรู้แล้วว่ามันรู้แล้วว่าเราอยู่นี่ว่ะมันรู้แล้วว่าจะเปลี่ยนจุดออกไปก็ตายแน่ๆครับแบบนี้ มันก็ต้องแลกอะครับมันก็ต้องแลกอะครับ โอ้ไม่โดนว่ะไม่โดนว่ะวิ่ง วิ่งครับผม แจ๋วครับ เข้ายึดพื้นที่ กระโดด เห็นนะครับเห็นนะครับเห็นนะครับโอ้โหไม่โดนเว้ย ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวฉีดยาโอ้เว้ยเลย หลบก่อน ปุ๊บ ทำอะไรบนนั้นทำอะไรบนนั้นเพื่อนในหมอกก็ทำอะไรผมไม่ได้แล้วครับ โอ้โหโคตรคุยเลยว่ะ part นี้คุณผู้ชม มาเดวิ่งมาเดวิ่งมาเดเห็นหมดอะบอกเลย อย่าวิ่งอ้อมอย่าวิ่งอ้อมมาละกันอย่าวิ่งอ้อมมาละกันมองไม่ชัดโอ้โห เจ๋วว่ะนี่แน่ ยิงเข้าไป วิ่งอะไรเพื่อนวิ่งอะไรวิ่งอะไรโอ้ เป็นไงคุณผู้ชมมันถึงก็ต้องลุมสามอะครับ เอาว่ะ อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับมาเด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  เปลี่ยนกระสุน ยิง grenade ลงไป แล้วก็กระโจนลงไปฟึบ อะไรมาเดโอ้โหไม่โดนใครเลยว่ะเยอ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 ะ อย่าบังเพื่อนผมจะหมอบผมจะยิงในควัน จะยิงในควัน โอ้เยอะเลยว่ะ อย่างเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวนะหาก่อนหาก่อน มาจนได้แต่ไม่มีระเบิดนี่หว่าลืม ปึ๊บ โอ้โห เรียกว่าเข้าหน้าครับ อะไรล่ะครับอะไรล่ะครับอะไรล่ะครับเกือบตายเหมือนกัน
Objective Bravo 1 clear. Stay front.
ไปครับวิ่ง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  หมอบก่อนหมอบก่อนอะไรอะไรอะไรเพื่อนอะไรเฮ้ย นี่เนี่ย C4 ติดตัวมาดิครับติดตัว C4 ติดตัว ผมบอกแล้วว่า C4 ไม่ใช่โซฟาระวังกันด้วยนะครับไม่ใช่โดนแล้วมันจะนอนสบายนะครับผม เอาว่ะ ปา C4 ติดตัวเลย เอาว่ะ มาดิมาดิหลบหลบครับผม อย่าบังเพื่อนอย่าบังอย่าบัง มาดิครับมาดิครับมาดิครับ โหรถถังยังมีใครทำลายมันเลยไงวะ ไม่มีใครเลย โอเค ตรงนี้ไม่มีใครว่ะคุณผู้ชม จบครับ ตรงนี้ว่างเลยไปลุย
The enemy is attacking objective Bravo 1.
อยู่นู่นเหรอเพื่อนอยู่นู่นเหรอโอ้โหเอาว่ะ อุ้ยอุ้ย โอ้โหอย่างเยอะเลยว่ะ โอ้โหรถถังจ่ออยู่เลยนั่นไงว่าแล้วโอ้โห โอ้โห นี่ไงใส่เข้าไปดิใส่เข้าไปดิใส่เข้าไปดิครับ ทำอะไรตรงนั้นเพื่อนทำอะไรตรงนั้น ทำอะไรตรงนั้นเรียบร้อยโอ้โหอย่างสุดบอกเลยได้ทุกจังหวะ โอ้โหโดนอะไร โอ้โหคือมึงไม่มีใครยิงรถถังเลยเหรอวะเนี่ย ไอ้ตายเหอะ คือไม่มีใครเล่นพวกบาสุก้าเลยเหรอวะ โอ้โห หมอมึงมาด่วนเลย ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงนี้ หมอครับ โอ้โหกูเรียกจะคอแห้งเลย ไปเกิดใหม่ดีกว่าง่ายกว่าครับโอ้ อยากจะวิ่งเข้าไปหารถถังเหลือเกินคุณผู้ชม โอ้โห แต่ละอย่าง นี่เนี่ย เอาดิเอาดิเอาดิจังหวะนี้โอ้โห เปลี่ยนแม็กออน อะไรอะไรเพื่อนไม่ใช่ไม่เห็นนะนั่นน่ะบอกเลย เขาไปถึงไหนกันแล้วเขาอัปเดตกันแล้วตอนนี้เขาอัปเดตกันแล้วเพื่อน โอ้ย ไปทีโอ้โหโดนอีกแล้วเหรอ คือมันยิงผมด้วยรถถังเนี่ย6 ครั้งแล้วคุณผู้ชมเออ ไม่ติดรีวิวปืนนะมึงเอ้ย จะเอาอูลูลูสอยมันซะให้ดับเลยเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อย เอาหน่อย ฟุบแอบในควัน แล้วก็รอ แอบถังขยะนี่แหละเออง่ายดี ผมไม่มีใครอยู่ข้างหลังเราหรอกนะ อย่างนั้นเพื่อนมันต้องอย่างนั้นเออยิงตอบโต้หน่อยบังเกอร์เห็นแล้วขัดตาชิบเป่งเลยว่ะขอพังหน่อยเถอะวะ ขอพังหน่อยเถอะวะเออต้องอย่างนั้นดิวะ เออ โอ้โหแล้วกูก็โดนจริงๆมุมแบบนี้คือไม่มีใครเห็นเลยเหรอวะ <laughs> ไม่มีใครยิงมันจริงๆนะดูดินะเออเห็นปะ
I'm injured.
เออ หมอ มาเลย คือยังไงอะหมอคือยังไง
Need aid.
อย่างนั้นเห็นแล้วใช่ไหมอย่างนั้นเพื่อนวิ่งมา เยี่ยมครับผม ผมจะได้ช่วยอัดไง ไปไหนแล้ววะ ไม่เจอเลย ตรงนี้ไม่มี สาดเข้าไปโอ้โหเพื่อนเอาไปกินหมด มีปะข้างในมีปะ
We've sustained heavy losses, but we must push forward.
ข้างในข้างบนมีปะ ไอ้อะไรอะไรเพื่อนมองหน้าเหรอ
Stay the course.
โอ้โหตกใจ ชิงไปก่อนหนึ่งทีชิบหายวิ่งมาหากูดิ โอ้อยู่ใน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  อยู่ในเพื่อน เฮ้ยหลบโอ้โหเกือบเกือบเกือบเพิ่มเลือด มาดิเข้าหัวไหมครับเข้าหัวไหมครับโอ้โห
Ready to deploy.
นี่แน่เอาไปกิน C4 ไม่ใช่โซฟาเอาไปก่อน
Roger that. Artillery barrage
มองเห็นปะวะมองไม่เห็นเลย ช่วยเพื่อนก่อนเป็นไงโคตรใจดีช่วยกลางสนามรบเลยเป็นไง ไม่มีว่ะ
Satellite debris has severely damaged the spire and facilities around.
อะไรเพื่อนลงมาทำไม
Opportunity to destroy.
โอ้โหพลาดพลาด
Neutralize all enemy forces.
โดนอีกครับจังหวะนี้ โอเคเปลี่ยนจุดแล้วนี่ วิ่งเลย ไปครับคุณผู้ชม เฮ้ยมีคนอยู่ตรงนั้นเหรอ เดี๋ยวผมยิงให้เดี๋ยวผมยิงให้
Artillery barrage ready.
footwork ก็อยู่นั่นแหละไม่ยอมยิงสักที ปะคุณผู้ชม นี่คือวินาทีแห่งการขึ้น zipline ครับว่าเราจะโดนสอยกลางอากาศหรือเปล่า Let's go ไปครับผมโอ้โหเอาว่ะเห็นเป็นตัวเลยเว้ยเฮ้ย ผมไม่มีใครยิงเราหรอกใช่ไหม นี่แน่ เฮ้ยใครลงไปเฮ้ย <laughs> เฮ้ยมันลงมาจริงๆด้วยว่ะโอ้โหโคตรลงทุน
Copy. Vehicle drop to designated location.
เอาว่ะเราไม่ถนัดรถถังครับด่านนี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยคือมึงรู้ใช่ไหมว่ากูกำลังวิ่งมาเนี่ยโอ้โหวิขอบคุณ ขอบคุณมากครับ นี่นำร่องไปก่อนนำร่องไปก่อน เอาเด้เอาเด้ติดชิ่งไปก่อน มา เราจะเข้าไม่ได้ครับถ้าบังเกอร์ยังไม่พังคุณผู้ชม เอาวะมีใครโผล่หัวมาไหมโผล่หัวมาจริงๆเลยนะ เอาวะ เว้ยเอ้ยต้องวิ่งแล้วล่ะ ฟึบ นี่ล่ะนี่ล่ะโอ้ย เอาไปดิครับเอาไปดิครับ อาจารย์เอ๋อาจารย์เอ๋อาจารย์แดง <laughs> ไป เฮ้ยโอ้โห ไม่โดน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 อะไรอะไรโอ้ย อะไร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  โอ้โหระเบิด ทำไมมันดูเงียบๆจังวะตรงเนี้ย เฮ้ยวิ่งมาทำไมเพื่อนสุ่ม4สุ่ม8กล้องอินฟราเรดนะครับไม่ใช่กล้องถ่ายรูปวิ่งเข้ามาทำไมโอ้โหยับยับแบบนี้ยับยับมองเห็นแบบนี้ก็ยับยับสิครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โหยับยับ เอาไปครับ ติดชิงด้วยทีหนึ่ง โดนป่ะโดนป่ะโอ้โห
Allied troops launching an assault on Objective Charlie 2.
เอาว่ะมองเห็นพี่มองเห็นพี่มองเห็นก็คิวยับยับแบบนี้ โอ้โหยังสุดนะครับ นี่แหละข้อดีกล้องอินฟราเรดโอ้โหเรียบร้อย โดนตัวนอนยิงไอตัวยืนไม่ยิงแปลกว่ะ มีใครมาช่วยไหมไม่น่ามีว่ะ โอ้โหตายกันหมดแล้วเพื่อน นี่แน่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 เรียบร้อยเรียบร้อย ฟึบ วู้ เอาน็อกดิอุ้ยโดนอะไรอ่ะ โอ้โหโดนด้านหลัง มายังไงครับ
Charlie 2 is under attack.
มา เกิดตรงนี้น่าจะได้เรื่องอยู่นะ
Troop force at 25%.
อ้อมหลังชาวบ้านชาวช่องเขา
Stay sharp.
ลุยครับผม วิ่งไป มีป่ะ มีนี่ว่าโยน โยนชิบหายติด <laughs> โอ้โดนอีกเฮ้ยได้ว่ะ เฮ้ยโดนระเบิดตายแต่ก็ได้ฆ่าด้วยระเบิดเหมือนกันครับ เฮ้ย ไม่มีหมอเลยเหรอ หมอครับ หมอครับ หมอเอ้ยขึ้นรถถังเลยขึ้นรถถังเลย อุ้ย เอาดิเอาดิชิบหายระเบิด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 
Now, take out any forces that try to stop.
นี่ไงล่ะครับ โดนดิ โดนดิโดนดิ
Keep neutralizing all enemy forces.
โดนดิครับโดนดิครับโดนดิครับโอ้โหกระสุนมาพอดี อย่างนั้น ขึ้นข้างบนแล้วสอยเลยขึ้นข้างบนแล้วสอยเลยโอ้โหอย่างแจ่มครับผมไปคุณผู้ชมเปลี่ยนจุดกันเอาวะคุณผู้ชมมาถึงแล้ว
Take the sector.
ขึ้นข้างบนเลย
Guided missiles lost.
หลบ
Enemy vehicles
หมอบมันตรงนี้แหละหมอบมันตรงนี้แหละเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โหได้ตัวหนึ่งว่ะ โคตรเดือด โอ้ยยิงกันยับยิงกันยับ แต่ไม่มีใครมาช่วยเราเลย เอาว่ะเกิดมาตรงนี้แหละ โอ้โหโดนอะไร โอเคไปต่อไปต่อไปต่อ ชิ่งก่อนทีนึง
This is their last line of defense.
มีป่ะมีป่ะเฮ้ยใครทิ้งนิวเคลียร์วะ โอ้โหไม่ใช่เรารอดไปครับผม มุมนี้ไม่เฟี้ยวต้องมุมนี้ มุมเดิมนี่แหละแจ๋วสุดแล้วโอ้โห ได้ปะโอเคมีไหมขอเสียงหน่อย โผล่มาดิ ใครทิ้งใครทิ้งกูหนีก่อน <laughs> กูหนีก่อน ตายแน่มึง ไม่รู้ว่าเพื่อนหรือศัตรูทิ้งครับ แต่หนีออกมาก่อนหนีออกมาก่อนโอ้โห มันมาตอนไหนวะลุยครับลุยครับ ลงด้านล่างเลย ลงด้านล่างขึ้นกระได สูตรเดิม ใครทิ้งอีกแล้ววะขยันทิ้งเหลือเกิน
Guided missiles launched.
นี่แน่นี่แน่นี่ไง โหบันไดบังอ่ะบันไดบัง เออ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โหสองดอกติดโคตรสุดบอกเลย สองดอกติดอย่างสุด ขาพังนะครับผม บอกเลย ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ ไปไหนเพื่อน <laughs> มุมเฟี้ยวเขาเรียกว่ามุมเฟี้ยวครับมุมนี้เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห ชิบหายเมาลั่น <laughs> นะครับคุณผู้ชมมุมเดิม เฮ้ยแพ้เลย
Move out, operator.
เฮ้ย ยึดไม่ได้ไง โอ้โหนี่ฆ่าไปกี่ตัวเลยวะเนี่ย ฐานเนี้ยเป็นฐานที่ยึดยากมากนะคุณผู้ชมถ้าเอาจริงๆก็จะแบบว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยแล้วเจอแบบในทีมมีคนเก่งนะโอ้โห ไม่ทำอะไรเลยครับช็อตสุดท้ายนี่ทิ้งแต่ missile หุ้ยฆ่าจะกี่ตัวโอ้โห44ตัวเลยเหรออย่างสุดนะครับผมบอกเลยคุณผู้ชม เอาว่ะ ไม่ธรรมดาครับชายามิตรชัย นี่เป็นไงยืนเท่เลยครับ โอเคคุณผู้ชมครับเป็นยังไงกันบ้างครับนะสำหรับM4A1 ปืนยอดนิยมหรือปืนมหาชนอีกหนึ่งกระบอกนะครับนะ จริงๆแล้วผมว่าเขาน่าจะ nerf ลงนั่นแหละคุณผู้ชมแต่เท่าที่ผมสัมผัสแล้วเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกับตอนที่มันโดนอัปเดต patch ล่าสุดเลยนะ คือมันโดน nerf จริงอะแต่มันอาจจะแบบความรู้สึกไม่ได้แตกต่างอะไรครับคือมัน kill ได้เหมือนเดิมยิงได้ไกลเหมือนเดิมครับนะอาจจะไปปรับเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆครับหรือคนที่เล่นเก่งกับผมหรือคุณผู้ชมบางคนที่ เล่นเทพกว่าผมเนี่ยผมคิดว่าน่าจะ kill ได้เยอะกว่าผมนะขนาดผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะคุณผู้ชมผมยังฆ่าได้40กว่าตัวเลย ผมว่าโกหกทั้งเพครับนะหรือแต่ถ้าใคร คิดว่าใช้ปืนนี้มาบ่อยๆแล้วความสัมผัสมันแตกต่างนะครับนะก็ลองคอมเมนต์มาดูได้เลยครับนะยังไงในใจผมก็ยกให้ปืนนี้10เต็ม10ครับนะ ลองลงมาก็น่าจะเป็น CI 19ครับพาหน้าอาจจะเป็น CI 19ก็ได้ครับแต่ต้องดูอีกทีนึงว่าเขาโดนอะไรไปบ้างครับสำหรับอัปเดต patch ล่าสุดนะครับนะคุณผู้ชมโอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับ part นี้คงต้องลากันไปก่อนดีกว่าครับนะขอบคุณที่ตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ